กลุ่มอาการนะครับหรือการตอบสนองของร่างกายนะครับที่ส่งผลต่อสมรรถภาพของร่างกายนะครับ physical performance และก็ส่งผลในเรื่องของจิตใจหรือว่า mood disturbance นะครับ สาเหตุของ overtraining syndrome เนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่ง คือในเรื่องของการซ้อมที่มากเกินไปนะครับหรือว่า ออกรูปแบบโปรแกรมการฝึกซ้อมที่ไม่เหมาะสมสำหรับ ผู้ที่จะออกกำลังกายในแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของปริมาณการซ้อมนะครับ volume การซ้อมหรือว่าความหนักหน่วงของการซ้อมหรือที่เรียกว่า intensity นะครับ สอง คือเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักระหว่างซ้อมนะครับหรือว่าการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับสาเหตุที่สามก็คือการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับอย่างเช่นได้รับกลุ่มอาหารกลุ่มโปรตีนไม่เพียงพอ ก็จะทำให้การฟื้นฟูของร่างกายและกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นไปอย่างไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ การได้รับอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอก็ทำให้ร่างกายไม่สามารถสะสมพลังงานไว้ได้เต็มที่นะครับ หรือการได้รับสารน้ำหรือ water ได้ไม่เพียงพอ เวลาเราออกกำลังกายหนักๆก็จะเกิดภาวะของการขาดน้ำหรือที่เรียกว่า dehydration นะครับ และสาเหตุที่สี่คือในเรื่องของอารมณ์นะครับ ภาวะ mental stress ก็จะส่งผลให้เกิดภาวะ overtraining syndrome ได้ครับ สำหรับอาการของภาวะ overtraining syndrome เนี่ยก็จะมาได้หลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นเรื่องของ performance นะครับสมรรถภาพของร่างกายในการออกกำลังกายเนี่ย drop ลงเราไม่สามารถทำ ออกกำลังกายได้ตาม goal ที่วางไว้นะครับ มีเหนื่อยง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับมีเหงื่อออกมากขึ้นนะครับ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับคือเรารู้สึกอยากกินอาหารน้อยลงนะครับหรือว่ามีภาวะความเครียดที่เราไม่ทราบสาเหตุนะครับ ก็จะมาเป็นลักษณะของกลุ่มอาการของ overtraining syndrome ครับกลุ่มเสี่ยงของคนที่เกิดภาวะ overtraining syndrome ได้ง่ายนะครับคือกลุ่มของคนที่ออกกำลังกายหนักนะครับหรือนักกีฬานะครับเนื่องจากว่า มีเป้าหมายที่จะต้องไปแข่งขันนะครับไม่ว่าจะแข่งขันกับตัวเองเพื่อทำเวลา หรือว่าแข่งขันกับผู้อื่นเพื่อตัดสินในเรื่องของผลแพ้ชนะก็จะทำให้มีการฝึกซ้อมมากกว่าปกติแล้วก็พักผ่อนน้อยกว่าปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดความเสี่ยงของการเกิดภาวะ overtraining syndrome ได้ครับภาวะ overtraining syndrome เนี่ยสามารถส่งผลให้เกิดอะไรได้บ้างนะครับภาวะเนี้ยถ้าเกิด เรามีการออกกำลังกายมากเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็ส่งผลกับร่างกายในเช่นในเรื่องของกระดูกอ่อนหัวเข่าสึกหรือว่าเส้นเอ็นของหัวเข่าเนี่ยบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการบาดเจ็บของภาวะของกระดูกอ่อนหัวเข่าหรือว่าเส้นเอ็นหรือหมอนรองกระดูกหัวเข่าสึกแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลต่อให้เกิดภาวะหัวหัวข้อเข่าเสื่อมได้ครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักนะครับอาทิเช่น วิ่งมาราธอนนะครับ เราจะมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดภาวะ Overtraining Syndrome ได้ยังไงนะครับ ก็คือเราจะต้องมีโปรแกรมการฝึกซ้อมที่เหมาะสมสำหรับในแต่ละบุคคลนะครับ อาจจะใช้หลักการง่ายๆ คือหลักการ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตั้งเป้าหมายของการทำเวลาเนี่ยให้ดีขึ้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ หรือในเรื่องของระยะทางอาจจะไม่เพิ่มระยะทางมากจนเกินไปนะครับ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ร่วมกับจะต้องมีการพักผ่อนระหว่างสัปดาห์ รวมไปถึงการนอนหลับอย่างมีคุณภาพด้วยนะครับ หากท่านใด สงสัยว่าช่วงนี้ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยง่ายไม่ฟิตนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คตรวจสุขภาพร่างกายกันได้นะครับ ทางแผนกเรามีแพทย์มีนักกายภาพนะครับ แล้วก็มีเครื่องตรวจเช็คความฟิตใน รูปแบบจำเพาะกีฬาต่างๆกันได้ อย่างเช่นฟุตบอล วิ่ง เทนนิสนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาที่ BASEM กันได้ครับ